สวัสดีเพื่อนๆชาว PokerSpace ทุกคนนะครับ เพื่อนๆเคยได้ยินกันไหมครับว่านักกีฬาจะแช่ในอ่างใส่น้ำแข็ง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและช่วยลดอาการบาดเจ็บ พร้อมกับทำให้ร่างกายฟื้นตัวได้ไวขึ้น แต่ถ้าเราจะมาเทน้ำแข็งใส่อ่าง และแช่ทุกวันมันก็คงจะลำบากนะครับ แถมอ่างน้ำเราก็ไม่ค่อยได้ใช้กันด้วย แล้วถ้าเกิดว่าเราลองเปลี่ยนมาใช้น้ำเย็นแทนน้ำแข็ง ผลของมันจะออกมาเป็นยังไงครับ น้ำเย็นนั้นจะมีผลอย่างไรต่อร่างกายของเรา มีการศึกษาพบว่าการอาบน้ำเย็นก็จะช่วยลดอาการบาดเจ็บของเราได้เช่นกัน และยังเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของร่างกายและสมองของเราด้วย เพราะการอาบน้ำเย็นจะไปทำให้การไหลเวียนของเลือดเราดีขึ้นครับ ซึ่งเป็นผลให้สุขภาพโดยรวมประสิทธิภาพการทำงาน และการฟื้นฟูร่างกายของเรานั้นดีขึ้นครับ นอกจากนี้ยังมีงานวิจัยพบว่าการได้อาบน้ำเย็น 5 นาทีขึ้นไปเพียง 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ ก็จะช่วยลดความเครียดของเราได้ด้วยเช่นกันครับ เพราะน้ำเย็นจะเข้าไปช่วยลดระดับฮอร์โมนความเครียดในร่างกายของเราและยังช่วยเพิ่มพลังงานการโฟกัส และประสิทธิภาพในการทำงานของเราให้ดีขึ้นด้วยครับ เหมือนกับคำกล่าวที่ว่าอะไรที่ฆ่าเราไม่ได้ ก็จะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นครับ ทุกครั้งที่เราสามารถบังคับร่างกายตัวเองให้ทนต่อความยากลำบากได้ มันก็จะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นนั่นเอง นอกจากจะช่วยทางร่างกายแล้ว ทางด้านจิตใจเราก็จะแข็งแกร่งขึ้นด้วยนะครับ อารมณ์ก็ประมาณตอนที่เราออกกำลังกาย ที่เราฝืนยกลูกเหล็กครั้งสุดท้าย หรือการฝืนวิ่งอีก1 กิโลสุดท้าย เพื่อเป้าหมายของตัวเอง การอาบน้ำเย็นก็คงส่งผลแบบเดียวกันนะครับ และเราควรจะใช้น้ำเย็นที่ความเย็นแค่ไหนดี จริงๆ แล้วก็ไม่มีองศาที่เป๊ะๆนะครับว่าเท่าไหร่มันถึงจะดี เพราะแต่ละคนก็จะรู้สึกเย็นได้ไม่เท่ากัน แต่ถ้าเกิดเอาคร่าวๆคือ ยิ่งน้ำเย็นแค่ไหน และเราทนอยู่ในนั้นได้นานเท่าไหร่ก็จะยิ่งดีครับ เพราะเราก็คงไม่อยากอาบน้ำที่เย็นเกินไปจนตัวเราสั่น และเสียพลังงานไปมากกว่าเดิมนะครับ และนี่ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นโป๊กเกอร์ของเรานะครับ เพื่อนๆเห็นประโยชน์ของการอาบน้ำเย็นแบบนี้แล้ว ก็ลองนำไปใช้กันดูนะครับ เพื่อที่จะได้เพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นโป๊กเกอร์ของเราครับ ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการรับชมคลิปนี้ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้อัปเดตเทคนิคใหม่ๆจากเรา และเพื่อนๆสามารถติดตามเราได้ทาง Line @pokerspace.co และทาง Facebook pokerspace.co ด้วยนะครับ